สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ ไอ ไนน์ และ ไอ ที Chip Computer นะครับสำหรับวันนี้สถานการณ์โควิดของเราก็ยังไม่ดีขึ้นครับนี่ครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเรายังไม่ได้รับวัคซีนอีกเหมือนเดิมครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเจอกันกับ Drop Down List นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะผมว่าในการใช้ Spreadsheet หรือว่าเป็น Google Sheet ของเรานั่นเอง เพราะว่าการสร้างตัวเลือกเนี่ยมันทำให้มันทำให้เราง่ายขึ้นนะครับ และประยุกต์ใช้ได้เยอะแยะมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นรายการผลิต หรือว่าจะเป็นอาขาดลามาสายของนักเรียน คุณครูภาษาไทยมีกี่คน อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะ หรือว่าสอนภาษาไหนแล้วคุณครูคนไหนรับผิดชอบ อันนี้จริงๆก็ทำได้แต่ว่ามันต้องสร้างเงื่อนไขแบบสองชั้น โอเค วันนี้เรามาดู Drop Down List กันก่อนนะครับ ถ้าลองแบบเอ้ยมันรวดเร็วอะไรเงี้ย ผมอาจจะเป็น Drop Down List ในขั้นที่สองมาเลยก็ได้ อ่ะ สำหรับ Drop Down List นะครับ เรียกได้ว่ามันค่อนข้างง่ายกันเลย เพราะว่าผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วนิดนึง เพราะว่าถ้าลองมัวแต่มานั่งพิมพ์อาจจะยากนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของอาหารหมาแล้วก็อาหารแมวนั่นเอง สำหรับตรงนี้นะครับที่ผมเตรียมไว้ก็เพราะว่าเซลล์เนี้ยไอ้คอลัมน์ A เนี่ยเราจะเตรียมไว้สำหรับเงื่อนไข เงื่อนไขที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าลองสมมติว่าผมทันนะ ผมว่าทันแหละ ถ้าลองสมมติว่าผมเลือก cat อาหาร cat food ผมจะให้ไอ้พวกเนี้ยมาโชว์ขึ้นมาตรงนี้ แล้วทีนี้ ก็จะมาเป็นตัวเลือกในช่องเนี้ยอีกทีหนึ่งอ่า งงไหม ยังไม่งงใช่ไหม รอบนี้ก็คือผมต้องสร้างขึ้นมาก่อนใช่ไหมว่าตรงนี้มันคืออาหารหมาหรือว่าอาหารแมว วิธีการนะครับก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกมันมาที่การตรวจสอบข้อมูลนะครับ สามารถที่จะนำตรงนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะสร้างแบบไหนก็แล้วแต่จินตนาการเลย อันนี้ผมใช้มาสองอย่างนะครับ นี่ครับ ผมได้มาแล้วก็คืออ่าเป็นเซลล์ E กับเซลล์ F เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมทำไปถึงเซลล์ K เลยดีกว่า เพื่อที่ว่าเผื่อมีสินค้าตัวใหม่เข้ามาใช่ไหม ผมก็จะได้ไม่ต้องมาไล่อย่างนี้อีก ใส่ตัวใหญ่เหมือนกันแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหาไม่เจออะไรเงี้ย เผื่อมันมีปัญหา เอ้ย ลองใส่ตัวเล็กนี่แหละ โอเคครับผม บันทึกครับผม เปลี่ยนหรือยังครับผม นี่ครับ มาแล้วนะ Drop Down List ของเรานั่นก็คือเป็น Cat Food กับ Dog Food นั่นเอง อ่ะ เห็นไหม อันนี้คือ Drop Down List เห็นไหม มันจบแล้ว มันจบภายในสองนาทีด้วย ยังไม่ถึงสามนาที เพราะฉะนั้นผมว่าต่อ Drop Down List อีกขั้นหนึ่งกันเลยดีกว่า โอเค เมื่อตรงนี้มาแล้วใช่ไหม เมื่อเราเลือกตรวจสอบข้อมูลมาแล้ว เห็นไหมว่า เนี่ย แค่นี้เอง ต่อมานะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่งคำสั่งหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นคำสั่งในการที่จะเอาตัวตัวนั้นมาแสดงนะครับ นั่นก็คือคำสั่ง indirect นั่นเองครับ นี่ครับ เป็นคำสั่งนี้ครับผม สำหรับ indirect นี่ก็คือการโชว์ครับผม สมมุติแล้วกันว่าผมจะโชว์ตรงเนี้ย อ้าว เดี๋ยวนะ indirect อี สาม ทำไม อ๋อ indirect นี่มันจะต้องโชว์เฉพาะส่วนที่มันเป็นไอ้นี่อยู่แล้ว ถ้าลองผมจะโชว์แบบธรรมดา ผมจะต้องใส่เป็นนี่ นี่ เนี่ย จะโชว์เหมือนกัน แต่ถ้าลองเป็น indirect ผมจะต้องมาตั้งชื่อช่วงให้มันก่อน อ่า อันนี้ก็กำหนดช่วงตั้งชื่อนะครับ ผม อ่า เดี๋ยวนะ ผมเลือก ผมเลือกตรงเนี้ย เป็นถึง ยี่สิบ เลยแล้วกัน เพราะว่าเผื่อมีตัวอื่นมาอีกนะครับ ก็จะเป็น สิบแปด ประมาณ สิบแปด ตัว สิบเจ็ด ตัวเนาะ อันนี้ผมก็ตั้งชื่อให้มันว่าเป็น cat food เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เลื่อนมาถึง ยี่สิบ เลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ อ้าว มันบอกว่าไม่ถูกต้อง แสดงว่าห้ามมีช่องว่าง เพราะฉะนั้นผมใส่ underscore เข้าไปก็ได้อะ โอเค ผมได้ช่วงมาแล้วเรียบร้อยครับผม <laughs> แหมเดี๋ยวนะ ช่วงของผมคือ อ๋อ ถูกแล้ว โอเคครับผม ผมได้ช่วงที่เป็น cat food มาแล้วเรียบร้อย แสดงว่าตรงนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนชื่อดิ ผม นี่ครับ ให้มันเป็นชื่อเดียวกัน เพื่อที่จะได้รู้ว่าตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันคือตัวเดียวกันนะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นกรุ๊ปของ cat food นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็เพิ่มช่วงเข้ามาเลย อันนี้ผมใส่ underscore ให้มันด้วย โอเค ช่วงนี้เป็นชื่อนี้เลยแล้วกัน ขี้เกียจ ไงล่ะ ด้วยความขี้เกียจของข้าพเจ้า เลือกช่วงครับผม ตกลงครับผม เสร็จสิ้นครับผม ตอนนี้ผมได้ช่วงมาสองช่วงแล้วนะครับ ก็คือ cat food กับ dog food อ่า เมื่อกี้นี้ indirect มันไม่ไปใช่ไหม รอบนี้ผมจะลอง indirect ให้ดูนะครับ ผมไม่ใส่เท่ากับละ indirect แล้วผมก็เลือกเป็น cat food ครับผม ฟับ มาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ อ่า เป็นการเลือกแบบเลือกช่วงนั่นเอง แต่ว่าถ้าผมทำตรงเนี้ย แล้วผมต้องมาตรงนี้อีกเหรอ อืม ไม่ครับผม ผมก็จะเปลี่ยน indirect จากตรงเนี้ย จาก อี หนึ่ง เนี่ย ผมเอาออกไปเลย แล้วผมก็จะมาเลือกเป็น main เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมต้องพิมพ์ใหม่ตั้งแต่ต้นเหรอ indirect ครับผม เลือก main ครับผม นี่ครับ เลือก main แล้วก็เป็นเลือกเซลล์สองครับผม main เอ สอง ก็คือเป็นช่องของ อ่า ตัวเลือกที่เราจะให้มันนำค่ามาแทนนะครับ แล้วผมก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดเข้าไป ค่าของผมมาหรือยัง ยังไม่มา อ๋อ มาแล้ว ที่มันยังไม่มาเพราะว่าเมื่อกี้นี้มันคิดว่าช่องเนี้ยว่าง ถ้าลองช่องนี้ว่างมันจะไม่มี มันจะไม่มีค่าโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ ผมจะใช้คำสั่งอะไรดีวะ มาปิดมันไว้ได้ไหม เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือผมเลือกได้แล้วว่าเป็น cat food เสร็จแล้วผมก็จะเลือกช่วงให้มันใช่ไหม เลือกการตรวจสอบข้อมูล เลือกช่วงนะครับ ตรงเนี้ยถึงเซลล์ที่เท่าไหร่จำได้ไหมครับ ยี่สิบ ใช่ไหม ที่เราเผื่อเอาไว้ เพราะว่าถ้าเรามันมีอีกเราก็จะได้เข้ามาเลย จากนั้นก็กดบันทึกครับผม เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่ามันมาหรือยัง นี่ครับ อาหารแมวแน่นอนครับ มี Origi แต่ถ้าลองเป็น dog นี่ครับ มันจะบอกว่ามันจะขึ้นแดงๆก็ตรงนี้เลยว่าไม่ถูกต้องนะ เพราะว่า Origi มันไม่มี อ่า มันไม่มีอาหารแมวครับ อาหารแมวลองเลือก เอ่อ ลอง อ่ะ มันไม่ใช่ มัน อาหารแมวไม่มียี่ห้อ เอ้ย อาหารหมาไม่มียี่ห้อนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเลือกเป็น อ่ะ I am มีไหม อันนี้มีเพราะว่ามันเป็นอาหารหมา เปลี่ยนตรงนี้เป็นอาหารแมว นี่ครับ มันก็เหมือนกันครับผม เงื่อนไขบอกว่าไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะ อันนี้ดีกว่า อันนี้มีสองตัว Maxima ครับผม ตัวนี้ตัวดี ตัวดีนี่คือหมายถึงว่าดีจริงนะครับ ไม่ใช่แบบตัวดีแบบ แบบภาษาแบบเขาเรียกอะไรนะ ภาษาแบบ ประชดประชันอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ตัวนี้ตัวดีจริงๆ โอเค นี่ครับ เท่านี้ก็จะได้แล้วครับ เห็นไหมว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายนะผมว่า คุณสามารถเลื่อนมาให้มันครบ ยี่สิบ ได้ไหม อ๋อ ถ้าลองคุณจะเลื่อนมานะครับ คุณต้องลบอันนี้ไปก่อน แล้ว แล้วผมจะลองดูนะครับว่า อืม ว่ามันได้ไหม ชุบ โอเค อ๋อ ถ้าลองคุณเอามาอย่างนี้ไม่ได้ครับผม เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าคุณทำได้ทีละอย่าง ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ได้ยากอะไรครับ สำหรับ Drop Down List แบบ สอง ชั้นนะครับ เห็นนะครับว่า ค่อนข้างที่จะง่ายเลย ไม่ได้ยากอะไร อ๋อ if error โอเค ก็เดี๋ยวนะครับ ถ้าไม่อยากให้มัน ขึ้น error show ตรงนั้นนะครับ ก็พิมพ์ มีไหมเนี่ย ขึ้นมาไหมเนี่ย If error วงเล็บปิดให้มันนิดนึงครับผม ลองดูซิว่าถ้าลองมันไม่มีมันจะขึ้นโชว์ไหม ผมลบตรงนี้ออก อ๋อ นี่ครับ ไม่โชว์แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าลองสมมติว่าเราไม่เลือกนะครับ มันก็จะไม่โชว์แล้วครับ เพราะว่าเราใส่ if error ถ้าลอง error ให้มันแสดงเป็นช่องว่างเอาไว้ อ่า เท่านี้นะครับ คุณก็จะ drop ได้ drop down list ที่มันสมบูรณ์แล้วครับ สมมุติว่า อ่า คุณเอาไปใช้จริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกรายการที่มันเยอะกว่านี้ได้ สามารถจะทำอะไรประยุกต์ได้เยอะแยะมากมายนะครับ อ๋อ สำหรับใครที่ อ่า อยากจะรู้เทคนิคเกี่ยวกับ Google Spreadsheet หรือว่า Google Doc นะครับ ก็สอบถามลงมาได้ที่ใต้ คลิปนี้เลยครับผม สำหรับวันนี้ผม ไอ ไนน์ และ ไอ ที ทริปคอมพิวเตอร์